boy na pinoong

อยกมาแล้วถูกเดีเยวอากแล้วนอนเลยโอ้ยมาดูกันนะว่าจะหัวไหม่ันผู้ชมมาเบิิงกัน่าเฮือน่าซุกสีสหวัวอยู่ว่าคนตกแห้งฉัน คนกแห้งเลีพี่น้องเอ้ยฉันกะทีบาสูกสี่หัวอยู่วะเดี๋ยวเราเปิดไฟป่ะไปรับพอเป็นพี่น้องเอ้ยโอ้โหลมแห้งอยู่ด,ยดิดโโดโโไฟมากล่ะขอมาในเฮือยนใ <c oughs> นเฮือนหกนโโหนนายพี่น้องโอ้โหบิสะพาเพื่อน เปียกสิว้าเปียกแล้วเปียกแล้วพี่น้องเลยวันน,นนี้นคนนอนแม่ค่อยเปียกแล้วอืโอโอ้โหนี่พี่น้องเลยมันฟ้าว่าฝนมันฟ้านะมันเข่าไน่นหะ ในตามห้องนี่เนาะเป็นเปียวบันนอ้นมีแม่เบิด์ตขยันขี้ย่ามฝนเนาะพี่น้องเดยเราต้องเก็บสังเขาแล้วเมื่อเกี่ยวก็นนนนนนนล,ลังข,ลลงขาที่ตัวนี้ฮะพี่น้องแน่นปะเฮียเป็นเนี่ยอยู่เอางงเนาะเปียกเบลอ ฝนมันฝา,าดมาเนียพี่นอ้องเออกระได้วะ,น,ะน,นี่บืเปลี่ยนแห่งมนเปลี่ยกอันนี้แม่โอ้สาดเนื้อเบิสดบสาดพึ่งเบิดสาดฟิวเบิดโอ้โหพี่น้องเลย บ้านตัวเองยังเป็นแบบนี้อยู่เหรอเนี่ยเฮ้ยเรื่องท่นเนี่ยบาทุกบบไปคอยมาถ่ายอยู่นะถ่ายกับท่านฮันนี่หรอกดยโวตาดีดีฮ่าฮ่าอ อันนี้อันนี้เป็นปืนเนาะเพราะว่าอีพอเราเป็นยังงวปะปอกชอปหรอไม่ว่าความร้อนอยู่แหละโอ้เจยกหมดแล้วเจยกหมดแล้วมนจ๋าเะอ <c oughs> เกตเซไรน์น่อมันจะขีบบวบหัวนะพี่น้องเพราะว่ามันฟ้าขามากจะขีดนะแต่มันจะเขาตามมุ่อันนี้นะพี่น้องนี่เห็นบะนี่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 ถ่ายเวลาฝนตกธรรมดามันจะบ่อันนี้เนาะแต่ถ่ายเวลาพายุเขามันแน่นมันจะอันนี้เลยโอ้โหบนนั้นนี่เม่เปียกเลยเนี่ยนี่ โอ้โหคุนตรองนี้งอะไรแยากหมดแล้วอ่าคตัวดอกก็นี่แม่พ่อยู่ผังละผุวน้องพี่น้องอ๋อ้งหมดแล้ว โอ้ฝ oh, นแห้งกระหรอกกระเดียเพื่อนข้าจ้กกับฟ้าเพื่อนบาสุกอยู่บ่เดีย๋ายานจะฟ้าคือกันเนาะว่าเป็นเพื่อนใหม่นี่ในันม่้งแบบนี้มันสิดบนฟ้าเขาเห็นไหยแอมแบบนี้แต่ว่าเพื่อนาแบบาสุกแอบแอมถากนี่เนาะมันมันก็นจะซึมเขามองนี้มันจะซึมเขาเลยมันต้องเหตุอะไรที่นองเพื่อนใหม่เตั้งถบอมาดูห้องบาสุกดีกว่า โขกไงเด้อพี่น้องลมมันพัดอายอึบลมมาอึบโอ้เห็นว่าพี่นองเลห้อยห้อยนามมันซึมเขามันกัดใจเห็นหรืซีมันเป็นกะสืเนาะแล้วห้องห้องปลาซุกโบกโบ,บฟ้าป็นไหนฝนมันบบฟ้ามาเดือนี่ อย่ามาเบิ to to. <laughs> ้งหอายิ่งแม่เจ้าโอ้โหไปดูข้างล่างกันพี่น้องมาเจอเขาเดี๋ยวผมมาจะไล่เจ้าใตยพี่น้องเ้ยหนุ่มตายม่ขึ้นไปเด้๋กินดีกินดีดุกเบิ้งอย่าเฮาอย่าเฮาอยู่ดีอย่าเฮ็ด อย่าโดดบักควายมึงอีนนี่ให้กิ๊กสไปไหนก่อนมเปรียบกันของน,นี่แม่เปียกอออเ,ยเยกินเงิดมาจะใส่มาจะใส่สรถไาบอกมามาจะใส่ ลบนีิสยัยปานปานแม่ว่นนอนจะเปียกไ่้เลยแล้วฮะนั้นฟ้าเขา่าท่านไงบ,<า>บ<า>อสได้มัมหาฟปามันฟ้ามันก็ซึมเขา่าขาบัตรได้น้องมานี่ <c oughs> แข่งมากจะใส่ ได้ครขังที่สองของปีน้องแห้งอนะดีขังเลยพายหนูหยังเนาะเวลาเบิ่งพาวฝนฝ่าอากาศวันที่บ่ท่ายเดี่น้องเห็นฝนแห้งไรนาย <c oughs> นตู้เขามาตู้เปียก <c oughs> ตานหย,ยาบป <c oughs> ิดเครื่องบินเออเปิดหมดเครื่องบินเลยละ

ดูสภาพกลังเียนมาดูนะต <c oughs> น้บนฟ้าเขาว่ากันศาสรจะเอาวายูเนาะมีกันศาสตัวนี้นี่เอาวายูฮอดสีเขา้ามันลม่มมันต้นแหง้งเลยแั่ผมมีกันศาสตัวนี้น่ยผมหีหมองอยู่สากระลางมีกันศานนนนนตนนสตร์ตัวนี้มันแค่งมอย่องเดียวแล้ว้นมันศาสเขามากเลอคน เดือดด้านหน้าเลยลดไปลบมากไอ้ขี่แบบนี้ของใต้ถึงไงเนะาะคอยขี่เด้อมันหมืนม่นไม่หมื่นแล้วฮะน้อยเดียวกับหมื่นไนะลอกขีดไปเดี๋ยวปเปลือกคอยขี่มันสี่หมืน่น เมื่อนลนะฮะทิพย์แข่งเมื่อเลยวะโตเสียก็ตอนหน้าฝนมันหนะ่วยโรคเนาะใส่กระถินนน่นเนี่ยก็จะน้ำมาจะใส่น้ำมาแหวะแหวะลบฝนเบิร์ตอะพี่น้องวัเนี้ฝนเนี่ย เกิดจะว่ากัยังแห้งอยู่เนาะเดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายฝังเครื่องอีกตอนพี่น้องเต้หน่อยหลังล่างมุ่นเว้ยหรอสะลามโคอยากกัย่างบอนนี่เนาะพี่น้องเชื่อว่าน้ำผงน้ำคลังเพราะว่ามันมันต่มหรือมันอะนรนะมันตันดินมันตันหมดนะมึนจีเทะหมงนี่เยอะวันนี้อาดินมาใส่กับเทะเพราะมันแบบว่าเห็นหนามมันไหลสะดวกเนาะ อันนี้ก็ย่างอยู่เลยเนี่ยที่เขสื่อมาตอนไหนกันเนยตอนเหตุอ่าที่ไฟยังบรทชานสมบูรณ์แบบปน็นในเรียนยังหลายอย่าง,งอยู่เนาะน่าสิเหตุมาน้ำหล่นให้เลยเอาไปเดี๋ยวเออน้ำพ้นใหม่เนาะลืมไปเ้องกินบะได้่ล้ร้านที่นี่อ่าอย่างว่าการตกผักอย่างที่แหละมัน่สะอาดตัวเส้นช้าที่น้องเลย อากาศมันมีตะพุนมาเป็นทั้งแอนอีกค้งที่นองแคบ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  <c oughs> เปียกวะเเปียกเลยวันนอนอยน่เฮ้ยวเปียกวันไหนต่ว่ามันมันสุ่มเนาะเดี๋มันถึกนินึงาะว่าหนามันมากแต่แต่อันนี้เด้อไล่โจ๊ะ ส่วนผาดผาดมาผาดมาด้วยากรรมโอ้อยากมัคนยอดเลยจัดสีเห็ดตรงไหนเนาะพี่น้องมันจังสืบอบวชัวเนหะ็นไหมลังค้าเนี่ยมาเขาแกะได้อะไรพี่น้องลังค้านี่มืนอนี่นลังค้าบวชัวพี่น้องเพราะว่ามันตกมันฟ้าเนหะ็นไหมมันจะบวปกันไหเนานะบวแห้งปันไหนแต่ว่าคันแห้งกว่านีออด ทั้งลังคกายทั้งอันนี้ของบาซุกันจนเปียกเบิด์ตเพิ่มปีก่อนแต่ว่าฝนขังนี่มันอันนี้ซื่อเนาะมันมันตกแห้งคือเออแห้งเห็นไหมแต่ว่ามันสาดมาทาานี่เบืร์ตเนื้อของเฮือนมันกจะได้ข่าวตามหูจังสีนี่เใช่ปะหูมันลายใหม่นี่นี่ใช่ป่มี่กระหูนี่กระหูอันกระหูเออตีหัวมันกระหูมันกระหูมันกระหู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 เบิด น้องพี่น้องเนาะะถ่าไทยให้เบิ่งซื้อว่ายยจาีว่าไทยแหละแต่ว่าซีเพิ่คือส้สีมาเบิ่งยีดอกแบบนี้นอกสจากเห็ดใหม่เนาะพี่น้องต่งว่าคันอยากแก้ให้มันอันนี้นะเข้าต้องเห็ดใหม่อย่างเดียวนะเห็ดแบบว่าเพื่อนปูนแต่ว่าเข้าจะโบเห็ดเนาะเพราะว่าอา่บบามันเป็นเพื่อนแบบว่วมามาจะโดนเนาะ อยู่จงสิไปแม่เราบริจากเท็ดเนะาะแต่จะเห็ดใหม่บาสุจะเห็ดแต่ลงังคาเนาะนี่พี่น้องคือลงังคานี่บาสุจะแปลงใหม่เพราะว่าเห็นว่าพี่น้องฮังนเด้นเป็นหูซันกะสีนะเป็นหูแตะปูกเก่าตะข้าตะกี้คะนเนาะนี่เป็นตาหูหูลายจาม,มองลงังคาใหม่ทีเด็ดรายการ เกตข้ามันไปแบบเบื่อไงนะบอเก็คือเก่าเละพี่น้องข้าวมันฝนแห้งจริงสินอกจากจังย่อมให้มันเปียกเวลามีวิธีแกะบ่ะมีแน่ยาบอยากับสิทนบ่นี่กูมันถูกห่องถูกแสบถูกสอบสน,นี้ก็เป็นยังงี้นะมองไหวพระท่างเฮห็นบะสุกเนี่ยไหวพระไหวพระไปพี่น้องก็จะเบิ้ลเช็งสมนีเนาะ ใช่พี่น้องเบิ้งซื้อของแม่กับเปียกมันยอดอื่นเอาไปต่างเนาะสวัสดีพี่น้องสวัสดียังเป็นทางการเนาะหลังจากฝนตกฝนตกแห้งตอนนั้นว่วค่อยเลยยังเนาะมีแต่ทาทาทาแล้วแ่วันเดียววันเดียวยันสัมเออเออลืมบอกไปเทียนใส่แว่นอยู่นี่งกับวิต้าแวนแว่นใหม่เนาะ แว่นไปตัดแว่นมามาวัดสายตาเราพี่น้องคืออ่าอยู่ฟังไทยเ,เยพิ่นเห็ดแว่นมาให้ยเนาะพี่น้องเพิ่นเห็ดแว่นมาให้วบาสุกอ่าซองอันเลยพี่น้องแว่นอันนี้เป็นแว่นแว่นกรองแสงเนาะแว่นกรองแสงสีฝาอะไรกันอีกอันนึงเป็นแว่นกันแดดเดี๋ยวเดี๋ยวบาสุกไปเอามาใส่ให้เหิ่อนเด้อนี่เดี๋ยวลองใส่แ,แว่นแว่นนี้ก่อนี่ก็ช่บไหมต้อาซะ <c oughs> ว่านอนจะจะเปิดจะเห็นแล้วว่านอนนี่้าอนนี้เป็ันห่ามันห่างมันเป็นล่องใช่ไหมฮะหยามันแค่มนเพื่เทยกับเพื่อก่นล่ากันเพระ่มุ่งไปเพื่อนฮากันใจแข็งแหลคือโยนไงใจ e r l นโอ้ก็เถะอยู่นะ ขอบอกขอบใจขอบคุณอ้ายทั้งอันกูดอนในライเด้อพี่น้องที่เราเห็ดมาใหนะ้เนาะเพราะว่าเล่าหันอยู่หนันแหวนพี่น้องเราอยู่หันตัดแหวนเลาวเป็นเจ้าของหนะันเนาะเราก็ได้ตัดมาให้ยแล้วเคยตัดให้ยแน,น่นอยูเชอร์หนึ่งแล้วก็ใหญ่เชอร์ออหนึ่งนะเนาะอย่ายวันตั้งแต่ตอนบาสุปยังอยู่กรุงเทพครับมเมื่อน,นี้เราก็ได้เห็ดหาเนานะกองแซงพี่น้องตัวนี้ ตัวกองแสงขนาดจะได้ใส่เลยเนาะตัวนี้ไว้ไว้ใส่แบบไปเที่ยวเนาะไปเดินเออแบบเวลาไปเดินน้าเดินยังก็จะใส่ไปจะเท่เนาะแไปอาบผู้สาวพี่น้องไปอาบผู้สาวเนี้ยย่าวาซุกสิไปรีวิวอันไหนเนาะหลังจากฝนตกสีสากแบดไว้แล้วก็ไปเนียงอันนั้พี่น้องไปเนียงอื่นเนาะวาสุกสิไปใต้อื่นแล้วสิถ่ายฝึกบรรยากาศไปมั้ยป้าพี่น้องเดยบรรยากาศที่อามันดิ เราจะมาดูบรรยากาศกันนะท่านผู้ชมแบบน,นี้บรรยากาศงามวันนีฝ่าลางังฝนดูดูสภาพกระรางครับความเศราตกบางหนึ่งเขาเป็นตามีอึ่งอยู่ประเดี๋ยฝนตกแห้งปานนี้เอ๋อ,อหน่อยเราสิไปเนี่ยครับฝนนครับเอ๋อหน่อยเนาะเอ๋อหน่อยอยู่นอกทางผูเ้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ชัดยอดเลยยีดีอะไรงานมีดีว่ามันคืองานมันจะเป็นยังไงอันนี้เฮากับบอมีคลิปยังไรเนาะถ้าแทนผู้สมมติสมรมัสด้วยมีมีหุงนะรันมาสุกเอินหุงเนาะบอมเป็นบอมเลอเอินรลุงเนาะซ้ายซ้ายหลุงหลุงหรือหุงวะซ้ายหุงซ้ายหลุงซ้ายหลุงหุงกินนะเออเอินหุงแม่ละ ฟังไทยใส่ตัวตลอดเอดนะรือเนาะรุ้งสายรุง้งบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเดินชมบรรยากาศเย็นๆกันแล้วก็ฟังเพลงหัตถก,กรรมสนะสมบูรณ์พี่น้องหลายคนถามมาเนาะอยากให้่าซุกเอาเอา,เอาเพลงนะลงเพลงหัตถก,กรรมนะบาซุกบ่กรรโดยโดยกาอาลุงเนาะเพราะว่าเป็นเพลงของเพลินนะกานเท่าเอาลงมันก็เป็นไล่ไหลนะอยากเป็นให้เกียรติพี่เนานะเพิ่งว่าเพิ่นจะเอาลง บ่มีดีกระติดกระตามพี่น้องแต่ว่าบ่อยากเอามาใส่แล้วว่าเป็นฝนประโยชน์นะโะก็บักทั่วกะจนล้มจนใบปิ่นเลยลมแห้งละบักทั่วเก็บเธอหนึ่งเป็นซาบ่ได้พี่น้องเลยบ่ไเด็นหนอยเด้อบักทั่วบลาสุกบรรยากาศแบบว่าฝนมันสำลักหลังขี้ฝุ่นให้อากาศนะนี่ก็ เนี่ยไปทางไหนมนก็แจ่งเบิดเนี่ยเห็นเบิดดินติดเกือบปลาทิโตก็บอกถั่วก็บุกกระโพกกระจัดไงแจ๊บบอยไงแล้วสิปลูกใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยงาก็เริ่มเกิดแล้วเพราะว่าเฟืองมันเบิดเนาะถ้าเฟืองหน้าแท่งเดี๋ยวเอามาใส่ใหม่เฟืองตอนนั้นมันมันแบบนันคือฝนตกเกสิมากรแจ่าพี่น้องอีกขันดึงเนาะ ปักสลาคือกินบะเบิดบังดิจนขมน่มั้งสัมนยกขี้งะนุ่มสี้ขมบะสา เอาเนาะพี่น้องน้องบาซูก,กับจิปิด้คลิปเลยเนาะเพราะว่าบาซูกไปสากแบดเพื่อไปไต้อึงแรกเลื่อนเท้ากันไปเลื่อนเท้ากับไอลไปเนาะเพราะว่าหยาดอึงมันบบอ้อะนะต้องฝนตกแห้งอีรีอยะรอมันจังออกนี่กับบอลหัวแห้งหรึปนเปล่าพวกนี้พี่น้องบักอันนี้บักบักบักเคลือเทดด้วยว่าบักเลน่นบักเลน่นเขาต้องอันนี้บ่พี่น้องเขาต้องมาสักใหม่บ่สักใหม่มันยืนขึ้นจสีบ่บ่ไม่ไหวจังเลยเพิปป่งผูกเพิ่งเนี้ยน,นี่จะมาหุ่นใหญ่ กะสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงสำนีน้องพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์ like, กดติดตามเป็นกำลังใจมาสุกแน่เดอ้อแต่สุดนี้ก็ขอบคุณแว่นงามๆจากไอเดอ้ออยู่ฟังไทยงามหลายแล้วก็เรื่อง,เห,งเห็ดทงเฮียนต่อเดียวๆบาสุกมาอัปเดตเป็นคลิปต่างเด้อพี่น้องเดอ้อยนันมาเอฟซีเพิ่นถ่าเพิ่นคลองเนะาะบ่เกินในทิศนาดอกวันจันใช่ไหมดอกมือนี้ก็วันเสาร์เลยพี่น้องเฮ้ยเอ้ยมือนี้วันทิศ <c oughs> น่าจะมืออื่นมือ่อคอืนใหญ่พี่น้องชี้โทษทามเพื่อนแล้วก็ชี้สั่งบล็อกเนาะหรือว่ากินกินหรือว่าอิดทนะพี่น้องมาเลื่อมเหตุกันเลยเนาะต,ต้องพัวพันผวาอันนี้ยังเป็นกตอนเนาะพี่น้องพัวพันใหม่อีกเลยเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย